มาค่ะ สวัสดี วันนี้เราจะมาพูดถึงคำว่าปล่อยวางทุกคนนะคะ เคยคิดไหมว่า เฮ้ย การปล่อยวางมันคืออะไร มันคืออะไรเหรอที่พระท่านเทศน์ ผู้ใหญ่สอนมันคืออะไร พี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเข้าใจคำว่าปล่อยวาง เราไม่ใช่ถือของแบบนี้แล้วปล่อยแล้ววาง ใช่ไหมพี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่เข้าใจเลยนะคะ ฟังแล้วก็งง เฮ้ยฉันไม่ได้ถือของแล้วก็ปล่อยแล้วก็วางถูกไหมเรากำลังจะมาบอกคุณว่าการปล่อยวางมันคือการรับรู้รับทราบ เข้าใจจบแล้วก็วางนะคะ วางโดยการที่วางใจเชื่อใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมดีเสมอ สิ่งที่เกิดขึ้นย่อมผ่านไปได้ คือการปล่อยวางนะคะ มันเป็นสัจธรรมที่ปัญหาต้องเข้ามา ถ้าเกิดเราเอาจิตหรือเอาใจไปคุ้นคิดหรือไปอยู่กับมันนานๆ ไม่ใช่ว่าปล่อยวาง <laughs> ถูกไหมฮะ นั่นคือการที่คุณไปขุดคุยปัญหาความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน ใช่ไหม สังเกตดูยกตัวอย่าง สมมติว่า สามีมีเมียน้อย คุณจะไม่ปล่อยวาง ถ้าเกิดนะคะ คุณรักเขา แล้วก็ เขาเรียกฮะจิกเขา นั่นคือการไม่ปล่อยวาง มันทำยากใช่ไหม ใช่มันทำยาก แต่ถ้าเกิดคุณปล่อยวางด้วยการที่วางใจว่ามันไป เดี๋ยวมันก็มา มันทำได้ เดี๋ยวมันก็เลิกทำ มันก็ต้องเบื่อ มันก็ต้องหาย ถูกไหม คุณลองคิดดูนะ เขาไปติดผู้หญิงหนึ่งคน คุณลาวีเขา เขาเลิก แค่ชั่วคราว หลังจากนั้นเขาก็ไปหา EB ใหม่ จาก EA ก็มา EB แล้วก็ไป EC แล้วก็ EZ ถูกไหม นั่นหมายความว่ามันไม่มีวันที่สิ้นสุด แล้วคุณก็จะเจ็บไม่มีวันที่สิ้นสุดด้วย แล้วคุณก็จะบันทึก EA ไว้ EB ไว้ EC ไว้ วันหนึ่งที่คุณเจ็บ คุณก็จะขุด EA EB EC ไปด่าเขา นั่นหมายความว่าคุณไม่ปล่อยวาง ถ้าเกิดคุณเข้าใจในโลกของสัจธรรมว่าสันดานเขาเป็นแบบนี้ แล้วก็มนุษย์ก็สร้างมาเป็นแบบนี้ ทำใจนะคะ หรือปล่อยวาง หรือเลิกกับแม่งไปเลย <laughs> แล้วหาคนใหม่ คนใหม่มาย่อมดีเสมอ เราต้องมีทางออก แต่ถ้าเกิดคุณยังเป็นแบบนี้อยู่ เราไม่ปล่อยวางนะคะ พี่เป็นคนหนึ่งที่บอกได้เลยว่าการปล่อยวางทำไม่เป็น แต่ตอนนี้รู้แล้วว่ามันคืออะไร พี่นะคะ ไม่ใช่ไม่เจอปัญหา เจอปัญหา แต่คำว่าปล่อยวางที่พระพุทธเจ้าหรือพระเทศให้เราฟังเราไม่เข้าใจบอกเลยว่าไม่เข้าใจว่าจริงๆมันคืออะไร อ๋อ ตอนนี้ร้องอ๋อแล้ว อ๋อ การปล่อยวางคือการแบบนี้เอง กูวางทุกสิ่งทุกอย่าง การวางทำยากใช่ไหม ยากใช่ แต่สิ่งที่หลวงตาม้ามาสอนนะคะ จมูก หู ลิ้น กาย ใจ เราสัมผัสกับโลก เราย่อมมีอารมณ์โกรธ อารมณ์โมโห เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเกิดคุณเอาบทสวดมนต์หรือเอาคาถามหาจักรพรรดิมาตัดมาป้องมาคุ้มครองเรานะคะ คุมทั้งร่างกายเลย อะไรก็เข้าหาเราไม่ได้ หลวงตามาสอนว่าถ้าเกิดเราท่องแค่วันเดียว เดือนเดียว ปีเดียว มันยังไม่ได้ผลท่องแม่งอีกท่องแม่งอีกนะคะ อย่าคิดว่าการสวดมนต์มันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ การสวดมนต์ทำให้คุณมีจิตใจที่เบาและสบาย แล้วคุณจะตัดปัญหาได้โดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยนะคะ อันนี้ ถ้า ไม่ได้ทำ ก็จะไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ แต่ถ้าเราได้ฟังแล้วเราลองทำเฮ้ยมันใช่ว่ะ มันคือทางออกที่แบบโคตรไม่สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาด แต่คุณหาซื้อได้ด้วยตัวคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายตังค์ แค่คุณปลีกเวลาหรือสละเวลาสัก 5 นาที 10 นาที หรือเสี้ยววินาที แค่เอามาท่องคาถามหาจักรพรรดิหรือสวดบทสวดมนต์อะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณท่องได้นะคะ ก็ท่องอันนั้นเลย หลวงตามาสอนเสมอว่า ปากคุณใจคุณอยู่ที่บทสวด คุณจะเอาหัวสมองคุณไปคิดจะด่าคำด่าใครมันก็เป็นไปไม่ได้ หรือคุณจะอ้าปากด่าใครไม่ได้เพราะปากคุณกำลังใช้ท่องคาถาอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคือทางออกนะคะ คือการปล่อยวาง ลองทำดูนะมันไม่ได้ยาก แต่ถ้าคุณยังไม่เริ่มมันก็จะไม่มีทางออกให้คุณเลยนะคะ ใครที่เจอปัญหาอย่าคิดว่าตัวเองมีปัญหาคนเดียว ทั้งโลกนี้เจอปัญหาแม้แต่ตัวพี่ก็เจอ แต่วันนี้เราเจอทางรอดแล้วด้วยการที่นะคะบทสวดมนต์ สวดแม่งทุกครั้งนะคะกำลังจะบอกใครสวดมนต์ สวดแม่งดังๆเลยก็ได้นะคะตัดปัญหาแล้วเดินหนีไปซะเลย โอเคเนาะไปแล้วจ้ะ